ตำนานผาแต้ม ในอดีตอันไกลโพ้นณบริเวณผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีที่ซึ่งหน้าผาสูงตระหง่านตั้งเด่นริมฝั่งแม่น้ำโขง เชื่อกันว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวลึกลับของมนุษย์โบราณ และวิญญาณผู้เฝ้ารักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้ ตามตำนานเล่าขานว่า บรรพบุรุษของเราได้อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติณผาแต้มแห่งนี้ พวกเขาเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้เป็นอย่างยิ่งและได้ทิ้งร่องรอยแห่งความเชื่อ ความหวังและความกลัวไว้ในรูปของภาพเขียนสีอันงดงาม บนผนังหน้าผาสูงตระหง่านภาพเหล่านั้นเป็นดั่งบันทึกเรื่องราวชีวิตประจำวัน การล่าสัตว์พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อที่สืบทอดกันมา มีตำนานหนึ่งเล่าขานถึงการบูชาเทพเจ้าผู้ปกปักรักษาผาแต้ม ว่ากันว่าผู้ใดที่ล่วงละเมิดหรือไม่เคารพต่อเทพเจ้า จะต้องได้รับบทลงโทษอย่างสาหัสสุนทร มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อมั่นซึ่งไม่เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ เขาได้ท้าทายความเชื่อของคนในหมู่บ้าน ด้วยการปีนขึ้นไปบนหน้าผาสูงชัน และจารึกชื่อของตนเองไว้เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าตนเป็นผู้กล้าหาญที่สุด เมื่อมั่นปีนขึ้นไปถึงยอดผาความเงียบสงัดและความรู้สึกอันแปลกประหลาดก็เข้าครอบงำจิตใจ เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของสายลมราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองดูเขาอยู่ ทันใดนั้นพื้นดินใต้เท้าของเขาก็ทรุดตัวลง มั่นพลัดตกจากหน้าผาสูงชันลงไปในหุบเหวลึก และหายสาบสูญไปชาวบ้านเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งผาแต้มได้ลงโทษมั่นเป็นบทเรียนแก่ผู้ที่ล่วงละเมิดความศักดิ์สิทธิ์ หลังจากเหตุการณ์นั้นชาวบ้านต่างให้ความเคารพนับถือผาแต้มมากยิ่งขึ้น พวกเขาเชื่อว่าผาแต้มไม่ใช่เพียงแค่หน้าผาหินธรรมดา แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ภาพเขียนสีบนผนังหน้าผาจึงเปรียบเสมือนคำเตือนจากบรรพบุรุษ ให้ระลึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และความสำคัญของการเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์